สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะสอนวิธีการอัดหน้าจอด้วยโปรแกรม Canva นะครับ โดยให้เราไปที่ Create a Design หลังจากนั้นให้เราเลือกที่วิดีโอ ตรงนี้นะครับเราก็จะได้ตัววิดีโอเปล่า ที่มีความยาว 5 วินาทีมานะครับ ให้เราไปที่ Upload หลังจากนั้นให้คลิกที่ Record Yourself คลิกที่ Camera and Screen เพื่อที่จะบันทึกหน้าจอด้วยนะครับ ให้เลือกทั้งหน้าจอ ให้เลือกหน้าจอก่อนและกดแชร์ มันต้องขึ้นแบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะกด Record ได้เลย สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะสอนการทำ Instagram Story นะครับ ซึ่งจะเป็นการ์ดอวยพรวันเกิดนะฮะ ก่อนอื่นก็ไปที่ Create a Design หลังจากนั้นเลือก Social Media และก็เลือก Instagram Story และก็พิมพ์ keyword เลือก template ที่ต้องการนะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนรูปเราก็เลือก Photo แล้วก็เลือกรูปที่ต้องการนะครับ สมมุติเราเปลี่ยนเป็นอันนี้นะฮะนี่แล้วก็เลื่อน โอเคนะนี่อย่างนี้ได้ไหม สมมุติว่า ได้รูปที่ต้องการแล้ว เราก็สามารถที่จะกดแชร์ แล้วก็ดาวน์โหลด เรียบร้อยนะครับ กด save เสร็จแล้วเราก็กลับไปที่หน้าจอนี้ แล้วก็กด Done แล้วเราก็กด Save and Exit เราก็จะได้วิดีโอที่อัดเมื่อกี้ทั้งหมดเลย เกตว่าเราจะได้คลิปมา 2 อันนะครับ คือตัวนี้กับตัวนี้ ซึ่งคลิปตัวใหญ่นี่คือหน้าจอ ตัวนี้ก็เป็นคน ถ้าเราต้องการคนที่อยู่ในวงกลมใหญ่ขึ้น เราสามารถดับเบิลคลิก เพื่อที่จะขยายได้นะฮะ นี่นะครับ ขยายได้ตั้งแต่แรกเลย ส่วนหน้าจอเราก็สามารถที่จะจัดให้มันใหญ่ขึ้นได้ หรือจะให้มันเต็มจอก็ได้ ตามนี้นะครับ ถ้าให้เต็มจอก็ประมาณนี้ คนอาจจะมาอยู่ตรงนี้ และคนอาจจะเล็กลง นี่ก็อยู่ประมาณนี้ แล้วลองดูว่าจะตัดตรงไหน
เดี๋ยวจะ อัดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการอัดสอน การ ทำ Instagram Story นะครับ สวัสดีครับคลิป
ตรงนี้นะเราเริ่มจากตรงนี้ เราก็ตัดทิ้งตัด split clip แล้วก็ ลบตรงนี้ทิ้ง
สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะสอนการทำ Instagram Story
เดี๋ยวดูก่อนรูปคนใช่ไหมฮะถ้าเกิดมันไม่ตรง ก็เราก็สามารถเลื่อนได้นะนี่เลื่อนได้ เราสามารถที่จะตัด ไทม์ไลน์ตรงไหนก็ได้ตรงไหนที่เราพูดผิดเราก็สามารถที่จะตัดทิ้ง ตรงนี้นะครับ ตัดทิ้งได้ หรืออันไหนที่เราพูดช้าเราก็สามารถที่จะมาตัด ออกอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะครับ ตรงท้ายเราก็ตัดทิ้ง แล้วเราก็ลบ มันออก แล้วเราก็สามารถที่จะแชร์มันออกไปได้นะครับ กดดาวน์โหลด แล้วเราก็กดเซฟนะครับ